ก็มาถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับสำหรับขั้นตอนการถอนเงินของโบรกเกอร์ Billion Forex นะครับอย่างแรกเลยเราก็ใส่ ID ของเรานะครับ ID MT4 นะครับแล้วก็ใส่ รหัสผ่านสู่เว็บไซต์นะครับ ให้ตรวจสอบดูดีๆก่อนนะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้นะครับหลายๆท่านเอารหัสผ่านสำหรับเทรดเดอร์นะครับก็คือมันจะมีแบ่งด้วยกันอยู่หลายๆกลุ่มนะครับก็คือมีรหัสบัญชี MT4 นะครับก็คือรหัสที่เราใช้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีรหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่านสำหรับเทรดเดอร์ MT4 นะครับก็คือเอาใส่ใน MT4 นะครับ แล้วก็มีรหัสของ ดูการดูนะครับการดูเทรดอย่างเดียวนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นรหัสผ่านเว็บไซต์นะครับให้เอารหัสผ่านเว็บไซต์นะครับมาใส่ แล้วก็กดล็อกอินนะครับ พอกดล็อกอินแล้วนะครับก็รอนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะดำเนินการถอนเงินนะครับ อันนี้ 31.25 เหรียญนะครับคิดเป็นเงินดอลลาร์นะครับ เราก็เข้าไปที่การถอนเงินจากบัญชี ก็คลิกลงมาตรงนี้นะครับอันนี้การโอนผ่านธนาคารนะครับนี้ธนาคารระหว่างประเทศนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ การโอนภายในนะครับก็คือการโอนผ่าน บัญชีนะครับของ MT4 นะครับสมมุติว่าผมมีบัญชีนี้นะครับผมต้องการโอนไปให้ เพื่อนอีกคนนึงนะครับบอกว่า margin จะหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็โอนสามารถใช้หมายเลข MT4 แล้วก็ยืนยันการโอนได้เลยนะครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะ มาพูดถึงในเรื่องการโอนเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือง่ายๆนะครับคลิกที่การโอนเงินผ่าน การ โอนเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับจำนวนเงินนะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่31 บาท เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูไหม 31.25 นะครับอันนี้ถอนมาหมดเลยนะฮะ .25 นะครับดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ เอา31ก็พอนะครับ จำนวนเงินเป็นเงินบาทที่ถอนได้961 บาทนะครับก็ ต่อไปเราก็จะมาใส่เลขที่บัญชีของเรานะครับ อันนี้นะครับเราก็จะใส่เลขที่บัญชีของเราลงไป5 6 0 ตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมใช้เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วก็กดทำการถอนเงินนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าระบบกำลังส่งอีเมลไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการถอนเงินให้ท่านแล้วครับ รายการจะถูกตรวจสอบภายใน 1-3 ชั่วโมง กลับไปหน้าสมาชิกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รอนะครับ แล้วก็ เสร็จสรรพนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยสำหรับการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Broke Billion Forex